สวัสดีค่ะเพื่อน ที่เก่าเวลาไม่เดิมค่ะ มาค่ะวันนี้ก็กินตำมะคุง บักคุงใส่บักม่วงเนาะค่ะบักม่วงบ่ต้องใส่น้ำตาลนะมะม่วงมันออกเปรี้ยวหวานเนาะค่ะ มาค่ะนี่ก็มะม่วงเส้นใหญ่ๆเนาะค่ะแล้วก็ผักอัน ผักกาดสนิมมาจะเหลือจากเมื่อวานนี่เนาะค่ะ อืม ตำมะละกอด้วยจ้ะ มะละกอ เมื่อวานเนี่ยอัน ให้พี่สาวเขาไปซื้อมาให้เนาะค่ะ มะละกอก็เน่าจะลูกละเจ็ดยูโรเบิดเน่าก้นหน่อยนึงแต่ก็ยัง เฮาปอกออกเนาะค่ะ ปอกปอกเปียกออกหมดแล้วเฮาก็เช็ดให้แห้งเนาะค่ะนี่เด้อจ้ะ บ่ขนมจีนบ่บ่เอาแล้วค่ะเส้นขนมจีนแห้งมีอยู่จ้ะแต่เอาวุ้นเส้นก่อนเนาะค่ะใช้วุ้นเส้นแทนเนาะ มาเด้อก่อนอื่นก็อย่า <coughs> ลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ <coughs> ขออภัยจะไอ นี่ค่ะกินง่ายๆสไตล์สาวไทยอีสาน สาวไทยไลฟ์สไตล์เนาะค่ะคือเก่าก็ <coughs> สาวไทยไลฟ์เอ่อ สาวอะไรนะสบายสไตล์สไตล์ไทยอีสานเนาะค่ะ มาค่ะ มาด้วยจ้าพี่อิมเอ็ม พี่วิไลเนาะค่ะทุกคนนะจ๊ะน้องเย้าพี่หนูมาได้จ้าเด้อแซ่บๆน้ำกัน ตำบักหุงมักม่วงปนกันนี่แหละค่ะแล้วก็ผักกาดอ่าผักกาดสนิมเนาะค่ะ มะละกอกรอบคัก ปีนี้คือมันมาหนาวคักเนาะ มันก็บ่ได้หนาวหลายหรอกค่ะแต่อากาศมันเย็นนะคะ มันเย็นๆยังไงไม่รู้ ปกติเดือนพฤษภามิถุนายนมันจะร้อนเนาะค่ะร้อนเนาะแต่ปีนี้ฝนดีเหมือนกันเนาะค่ะอาจเห็ดผึ้งจะเยอะเหมือนกันนะ มาจ้ะเด้อ ทุกๆคนจ้ะน้องเยา น้องหวี พี่รันมามา เอฟ ซี ใหม่เก่าเนาะค่ะทุกคนนะจ้ะเด้อทั้งทาง ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะค่ะ แล้วก็เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆประเทศเนาะค่ะเนาะมาได้จ้ะน้องนัดเนาะค่ะ อยากจะ พี่สนเนาะค่ะพี่น้อยเนาะค่ะพี่ไก่เนาะค่ะ ต้องลอกออก ถ้าบ่ลอกมันก็ขม อืมกรอบดีแล้วก็ เดี๋ยวแพงจะลูกละเจ็ดยูโรสี่สิบเก้าเซนต์ โอ้ยนึกจ้ะส้มตำจ้ะ ตั้งแต่ป่วยมากักตัวมาก็กินแต่ค่อยๆกินนะคะค่อยๆเริ่มกิน เนาะค่ะค่อยกลับมาทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะโอ้ย เข้าไปดูกด กด YouTube ใหม่ก็ปวดหัวตึบเลยเนาะค่ะ คนผ่านก็ดีไป ช่องคนผ่านทุ่งไอก็ต้องระวังเนาะค่ะ แซ่บ เผ็ด ใส่พริกเยอะมาก ขนาดกินเผ็ดได้ยังเผ็ดนะ สำหรับคนกินไม่เผ็ดโอ้โห คำเดียวบายบายเลยค่ะ ผักกาดหนาว ผักกาด สนิมแบบนี้ แล้วก็ หาเพื่อนกินข้าวคือเก่า ใส่ตั้งหัวกระชายน้ำ โขกลงไปในพริกเลยค่ะ มาด้วยจ้ะ สวงไร อืม ว้าย เผ็ดคัก เผ็ดแต่แซ่บจ้ะเพื่อน มาได้จะเด้อทุกคน เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตามกดกระดิ่งเนาะค่ะแล้วเข้ามาอืม คอมเมนต์แล้วก็เข้ามารับชมเนาะค่ะยินดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณมากเนาะค่ะเขา มาคอมเมนต์เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะเนาะดูให้จบคลิปเลยจ้ะเด้อ ขอให้ทุกคนผ่านเนาะค่ะ ปังๆเร็วๆเนาะค่ะแล้วก็คนที่ผ่านแล้วก็ ให้ยอดวิวขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะสำหรับคนที่เขามาดูเนาะค่ะ เพื่อนๆใหม่เก่าก็ยินดีต้อนรับจ้ะแต่ทำให้ถูกกฎด้วยจ้ะเด้อ กินมะม่วงคือเก่า เยอะมาก เราใส่มะละกอนิดนึงครึ่งลูกประมาณครึ่งลูก แล้วก็มะม่วงลูก เพชรนี่มาก็ บ่ค่อยมีผักค่ะ ก็เลยหาเก็บผักกินในสวนนี่แหละค่ะ ตอนแรกว่าจะไปเก็บอ่าผักกระตักตะกะแตนมาฝรั่งมากิน แต่ยังบ่กล้าแต่ว่าผักกาดเนี่ยกินอยู่ <laughs> แปลกบ่ล่ะข้อย มาเด้อมาเด้อทุกคน แซ่บ แซ่บแบบสาวไทยไลฟ์สไตล์นะคะ เผ็ดแซ่บนัว เฮ้ยหิวข้าวครับ อันนี้วันเสาร์นะคะเด้อวันที่ยี่สิบเก้าแม่นบ่ วุ้นเส้นก็ แซ่บเหมือนกันจ้ะ มะม่วงเปรี้ยวๆหวานๆ ถ้าส้มตำเนี่ยจะไม่ค่อยชอบหวาน เผ็ดเปรี้ยวหวานนิดๆ โอ้ย น้ำหูกน้ำตาไหลเลย มาเด้อ แซ่บอีหลี แต่เอ่อค่อยๆอาการดีขึ้นเนี่ยโอ้ยกินอะไรก็แซ่บ ย่านอ้วนกลับคืนก็ซ้ำมันแล้ว ขอให้มันสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ โอ้ยโอ้ย แซ่บ เผ็ด ร้อนแรง พริกหลายอีหลีเด้อเนี่ย ทั้งพริกสดพริกแห้ง ขยมใส่ปุ้มปุ้มปุ้มไปเลย โขกป้องป้องป้อง ป๊อดพอซิมเบิ่งโอ้ยแม่เจ้าต้องเอามะม่วงใส่ต่อจ้ะเพิ่มจ้ะ โอเค เดี๋ยวก็จะค่อยๆกินต่อจะกินเร็วไปได้มันเผ็ด ไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะเด้อ เนาะค่ะ กินโมจะคลิปหรอกค่ะแต่ก็จะกินค่อยๆกินไปหลังบ้านเนาะค่ะ โอเคจ้ะขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ความเอ่อความสุขในการกินแล้วก็รับชมเนาะค่ะ แล้วก็รักษาสุขภาพเนาะค่ะไงก็ดูแลตัวเองให้ดีๆเด้อจะไม่ว่าอยู่ประเทศไหนอยู่ทุกประเทศเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะ ก็ดูแลตัวเองเนาะค่ะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้า น้ำมูกน้ำตาไหล เป็ดไหลบ๊ายบาย